สวัสดีครับผมวิเทอร์ไทยนะครับวันนี้ก็มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับมาติดต่อจากเพจนะครับได้เดินทางเอาพระมาปล่อยที่ร้านนะครับเป็นพระปิดตาจัมโบ้สองนะครับเนื้อใบลานนะครับก็นี่เป็นองค์นี้นะครับที่คุณนาเขาได้เอามาปล่อยนะครับในใจคุณน้าอยากได้เท่าไหร่ครับ
อยู่ที่ทางนี้แหละ
ผมตีเลยนะ ถ้าสวยเราซื้อเป็นแสน
ก็ไปเจ็ดนะโอเคแล้ว
เจ็ดโอเคไหมพี่ว่า
โอเค
อ่าได้ครับเดี๋ยวไม่เป็นไรผมผมจะ
เราคุยกันง่ายๆนะ
ได้ครับ
อันนี้เอานี้ผมก็กลับใช่ไหม
ทองเหรอ
ครับ
มันมันไม่มีทองมันก็ลำบากดิคุณนะ
นะ
อ่ะงั้นงั้นถ้าเกิดคุณน้าเอาทองกลับอ่ะผมขอ
นี่ไม่เป็นไรผมซื้อพร้อมทองเนี่ยเจ็ดสิบห้าได้ไหม
อ่ะพร้อมทองเจ็ดหมื่นห้า ถ้าไม่มีทองผมผมขอหกหมื่นพระเปล่า
อ่ะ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 โอเคอ่ะอ่ะ
อ่ะพร้อมทองเจ็ดสิบห้า
ไปเลยเพราะเอาไปมันก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากไปขาย
ใช่ไปขาย
ใช่
คุณน้าเรียบร้อยนะครับเป็นเจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับสวยๆรับซื้อเป็นแสนนะครับพี่ๆใครมีส่งรูปมาได้เลยนะครับหรือมาที่ร้านได้เลยนะครับสวยๆเป็นแสน นะครับพระปิดตาจัมโบ้สองนะครับ